พระพุทธบาทดอยล้นประดิษฐานบนเขาลักษณะคล้ายช้างหมอบประกอบด้วยรอยพระพุทธบาทและรอยพระหัตถ์เบื้องขวาของสมเด็จ สัมมาสัมพุทธเจ้า รอยพระพุทธบาทมีความ ยาว 3.4 เมตร กว้าง 1.4 เมตร รอยพระหัตถ์มีขนาดความยาว 2.6 เมตร กว้าง 1.1 เมตร สถานที่แห่งนี้เดิมเรียกว่าดอยล้นเชียงรุ้ง เพราะสมัยก่อนมีผู้เห็นแสงสีรุ้งขึ้นบนฟ้าในวันกลางคืน บางครั้งก็เห็นเป็นดวงไฟลอยขึ้นจากยอดเขาพระพุทธบาท ตามตำนานพงศาวดารเหนือ ตำนานพระเจ้าเรียบโลกกล่าวไว้ว่าเมื่อองค์สมเด็จ สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประกอบศาสนา ไปตามสถานที่ต่างๆ จนกระทั่งมาถึงเมืองตากศิลา พระองค์ได้เข้าไปที่ ดอยแห่งหนึ่ง มีลักษณะคล้ายช้างหมอบ รักษา ยักษ์ อารักษ์เห็นเข้าไม่รู้จึงใช้พระเวทเข้าทำร้ายพระองค์ พระองค์ทรงแสดง พุทธายานุภาพ สกัดกั้นและทำลายเสียจนยักษ์อารักษ์ละความดุร้ายและเข้ามาวันทาขอขมา พระองค์ทรง เทศนาสั่งสอนยักษ์อารักษ์ จนถึงซึ่ง ได้เหยียบรอยพระพุทธบาท กดรอยพระหัตถ์บนหินศิลาบนหัวช้างเพื่อให้ มนุษย์และเทวดาได้สักการะบูชา ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้คือ พระพุทธบาทดอยล้น อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ต่อจากนั้นพระองค์ได้เสด็จมายังดอย มหิ ยังกะ พระองค์ได้เอาพระหัตถ์ลูบ ไล้พระเกศาได้สี่เส้น แล้วมอบให้พระอรหันต์เพื่อมาบรรลุไว้ที่นี่หลังพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพาน ซึ่งสถานที่นี้ปัจจุบันคือ พระบรมธาตุบ้านตาก ได้ขึ้นมาบูรณะรอยพระพุทธบาทและสร้าง รอยพระพุทธบาทไว้